สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ทรัพย์นี้ที่รอคอย 5 ราศีนี้มีตังใช้ไม่ต้องเป็นห่วง คลิปนี้นะคะมาเปิดเรื่องราวของคนดวงดี 5 ราศีที่มีเกณฑ์ว่ามีเงินใช้ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนเกิด 5 ราศีที่ในเดือนมิถุนายนนี้จะเด่นทั้งเรื่องของความรัก การงานและการเงิน โชคลาภชีวิตและสุขภาพค่ะ เรียกได้ว่าดวงเฮงแบบฉุดรั้งกันไม่อยู่เลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรก นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษมีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวโชคใหญ่ เป็นดาวที่ได้ตำแหน่งราชาโชคในช่วงนี้นะคะ นั่นหมายถึงว่าคนราศีเมษนั้นจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะได้โชคมาเข้าข้าง ได้ผู้ใหญ่สนับสนุน เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าดวงช่วงนี้ของชาวราศีเมษถือว่าเฮง เรียกได้ว่าฉุดไม่ยั้งรั้งกันไม่อยู่เลยทีเดียวนะคะ ถัดมาราศีที่2ก็คือท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ คล้ายกับชาวราศีเมษนะคะ จะมีเรื่องของเพศตรงข้ามเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ให้คุณเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็จะโชคดีกับการขายเกี่ยวกับเพศตรงข้ามด้วยค่ะ ชาวราศีเมษจะโชคดีในการขายกับผู้ใหญ่ ส่วนชาวราศีตุลจะโชคดีในการค้าขายหรือว่าการพูดคุยกับเพศตรงข้าม ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ อันนี้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าเหมือนกับชาวราศีเมษค่ะ ถัดมาราศีที่3ก็คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ เนื่องจากดาวพฤหัสอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ หมายถึงเรื่องของการงานและเรือนพันธุ ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่าพฤหัสเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ก็คือชาวราศีกรกฎ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนกัมมะคือเรื่องของการงาน การกระทำจะได้รับผลที่สำเร็จค่ะ ส่วนอีกหนึ่งราศีก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ ดาวพฤหัสเป็นสี่ก็ทรงศักดิ์และแช่มช้อย หมายถึงยศและตำแหน่ง ทำอะไรก็จะมีเสน่ห์ และที่สำคัญค่ะ ยังมีดาวอังคารและดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวคู่เสน่หา คู่ความรักอยู่ในดวงชะตาด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครเกิดราศีกรกฎและราศีมังกร ทั้งสองราศีนี้นะคะ จะดวงดีแบบฉุดไม่ยั้งรั้งกันไม่อยู่เช่นเดียวกันค่ะ และเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้ชาวราศีสิงห์มีดาวเกตสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดี เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์จะมีโชคดีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พร เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร เลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนบ้าน จะนำโชคมาให้กับท่านราศีสิงห์อย่างชัดเจนแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน 5 ราศีที่มีเกณฑ์ มีตังใช้ไม่ต้องเป็นห่วงในช่วงนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ